เมื่อชีวิตทำให้คุณตาบอด หรือว่าเมื่อชีวิตเริ่มเจอกับความทุกข์ คุณจะทำอะไร ถ้าหากชีวิตเป็นไปในทางที่แย่แล้ว มันจะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอน จงสร้างเหตุผลขึ้นมาที่ทำให้คุณนั้นกลับลุกขึ้นยืนขึ้นมาได้ใหม่ เมื่อมีคนทำให้คุณนั้นผิดหวัง เมื่อมีคุณมาทรยศคุณ จนคุณอยากที่จะยอมแพ้ และมันจะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอนเมื่อชีวิตของคุณพังทลายลง จงจำให้ได้ว่า เหตุผลที่ทำให้คุณสู้ต่อไปคืออะไร เหตุผลที่จะทำให้คุณนั้นลุกขึ้นมาได้ใหม่ จงหาเหตุผลให้เจอ ถ้าสถานการณ์แย่ๆเหล่านั้นเกิดขึ้น ก็จงบอกกับตัวเองว่า ชีวิตเอ้ย สิ่งที่ฉันทำอยู่ในตอนนี้ ก็เพราะว่าฉันอยากจะทำให้แม่ภูมิใจ ชีวิตเอ้ย สิ่งที่ฉันทำอยู่ในตอนนี้ก็เพราะว่าฉันอยากที่จะให้ลูกๆฉันมีชีวิตที่ดีกว่าที่เป็นอยู่ สิ่งที่ฉันทำอยู่ในตอนนี้ก็เพราะว่าฉันไม่อยากที่จะเป็นไอ้คนขี้แพ้อีกต่อไป การแก้แค้นผู้คนที่ดีที่สุดก็คือ การประสบความสำเร็จ สิ่งที่เราทำอยู่ในตอนนี้ก็เพราะว่า เราต้องการที่จะประสบความสำเร็จ และด้วยความกล้าหาญแบบนั้น พร้อมกับคำยืนยันที่จะสู้เมื่อตัวของคุณล้มลง ก็จงหันมองขึ้นไปบนฟ้า เพราะถ้าคุณมองขึ้นไปได้ คุณก็จะลุกขึ้นไปได้ใหม่ เมื่อสิ่งต่างๆมันไม่เป็นไปตามที่คิดไว้ เมื่อสิ่งต่างๆเกิดขึ้นโดยที่คุณคาดไม่ถึง เหตุผลเดียวที่คุณคิดมาได้ในการที่จะก้าวหน้าต่อไป มันจะทำให้คุณแข็งแกร่ง และทำให้คุณยังอยู่บนเส้นทางของตัวเองต่อไป เหตุผลพวกนั้นคือสิ่งที่สำคัญ จงหาเหตุผลในสิ่งที่คุณทำให้ได้ เหตุผลที่จะทำให้คุณแข็งแกร่ง เหตุผลที่จะทำให้คุณดำเนินต่อไปด้วยความศรัทธา เหตุผลที่จะทำให้คุณไล่ตามความฝัน และเมื่อทุกๆคนต่างไม่เห็นด้วยหรือไม่เชื่อในตัวคุณอีกต่อไปแล้ว และต่างก็บอกเป็นคำเดียวกันว่า ขอโทษนะ ฉันไม่เชื่อในตัวคุณอีกต่อไปแล้ว ไม่มีความไว้ใจให้อีกแล้ว ใช่ค่ะ ความรู้สึกแบบนี้มันเจ็บปวดมาก เข้าใจได้ การที่คนใกล้ตัวที่สุด และคนที่อยู่ข้างๆคุณมากที่สุด สิ้นหวังและก็หมดความรู้สึกกับตัวคุณไป มันเป็นเรื่องที่ยากจะรับได้ และผู้คนมากมายหลายคนที่ฟังอยู่ ก็เข้าใจคุณได้เช่นกัน พวกเราก็ไม่ได้ต่างอะไรกันเลย สถานการณ์ที่ทุกคน ร่างกายของคุณ มันบอกว่ายอมแพ้แล้ว ไปต่อไม่ไหว และสถานการณ์ที่บางทีเนี่ย คุณยืนอยู่ได้นั้นมันไม่ใช่เพราะว่าคุณแข็งแกร่ง ไม่ใช่เพราะว่าคุณเข้มแข็ง แต่มันเป็นเพราะว่าคุณไม่มีทางเลือกอื่นแล้วต่างหากค่ะ คุณถูกต้อนจนมันจนมุมไปหมดแล้ว มันไม่ใช่ว่าคุณไม่คิดที่จะเลิกนะ มันไม่ใช่ว่าคุณห่วง และก็ยืนกรานแบบนั้น แต่ชีวิตของคุณมันกดให้คุณจนมุมจริงๆ และคุณก็ไม่สามารถปล่อยสิ่งใดไปได้เลย แล้วคุณจะต้องยืนอยู่ตรงนั้นท่ามกลางพายุ แล้วก็ก้มหัวสู้ต่อกับสิ่งที่ตัวเรานั้นศรัทธา เราจะต้องอดทนแล้วก็พูดออกไปว่า อดทนต่ออีกหน่อยนะ ขออย่างเดียว ก็คืออย่าเพิ่งยอมแพ้ในตอนนี้ จนกว่าคุณจะสามารถผ่านเรื่องราวมาได้ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง คนที่ยิ่งใหญ่คือคนที่ไม่ยอมแพ้ ฉะนั้นคุณจะต้องเต็มใจที่จะอดทน เพราะว่าเราไม่ได้ทำสิ่งนั้นไม่ได้ เพราะสิ่งที่เรามี สิ่งที่เราทุกคนมีก็คือความเป็นไปได้ ที่ไม่มีที่สิ้นสุด แต่คุณจะต้องอดทนต่อไปราวกับว่า จักรวาลกำลังทดสอบความมุ่งมั่นของเรา หากคุณยอมรับได้ว่า คุณต้องการอะไรแล้ว ก็จงเชื่อว่ามันจะเป็นไปได้ ถ้าคุณต้องการอะไรก็จงเชื่อว่ามันจะเป็นไปได้ จงจินตนาการถึงอนาคตอย่างมีสติ และสม่ำเสมอ จงรู้สึกถึงความรู้สึกว่ามันจะเป็นยังไงถ้าคุณบรรลุเป้าหมายนี้ จากนั้นก็แค่ลงมือทำซะ ทำ ทำ และก็ทำ และการกระทำที่ได้รับแรงบันดาลใจไม่ว่าจะอะไรก็ตาม คุณก็ทำได้ทั้งนั้น ขอแค่อย่ายอมแพ้ และอย่าริอาจล้มเลิกเป็นอันขาด จงเดินต่อไปในท้ายที่สุด มันจะมีความช่วยเหลือและความสุขอยู่ข้างหน้าอย่างแน่นอน จงเงยหน้าขึ้นในตอนจบ ทุกอย่างจะไม่เป็นไร จงศรัทธาในความเชื่อและสิ่งดีๆก็จะมาอย่างแน่นอน เพื่อได้อีกสิ่งหนึ่ง คุณจะต้องล้มเหลวเป็นร้อยๆครั้ง เพื่อที่จะประสบความสำเร็จเพียงครั้งเดียว คุณจะได้เรียนรู้ก็ต่อเมื่อคุณล้มเหลวเท่านั้น และเมื่อคุณล้มเหลว มันโอเคอะที่คุณจะเครียด มันโอเคที่คุณจะร้องไห้ออกมา แล้วก็วิ่งกลับบ้านก็ได้นะ แต่ยังไงก็ตาม คุณต้องก้าวผ่านมันไปให้ได้ ผู้คนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดบนโลกใบนี้ พวกเขาเคยผ่านการล้มเหลวมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน ผู้คนมากมาย หยุดเพียงเพราะว่าล้มเหลว พวกเขาทุกคนก็เคยล้มเหลว จงล้มเหลวต่อไปเรื่อยๆ เพราะว่ามันคือเครื่องมือที่มีพลังมากที่สุดที่คุณจะสามารถมีมันได้ แต่มันขึ้นอยู่กับว่าคุณจะใช้มันยังไง คุณจะใช้มันผลักดันคุณให้เดินต่อไปข้างหน้า หรือว่าคุณจะใช้มันกดดันตัวคุณเองให้อยู่กับความสิ้นหวัง ถึงทุกๆคนที่กำลังเจอมรสุมชีวิต อยากจะขอบอกอะไรว่า อย่างหนึ่งที่คุณจะต้องรู้ คือสิ่งที่คุณจะต้องผ่านไป ก็คือ อย่าสนใจมัน ถ้าเกิดว่าอยากจะผ่านมันไปให้ได้ จงอย่าสนใจมัน มันเป็นแค่สัญญาณว่า ความฝันกำลังจะมา มันไม่สำคัญว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ 30 ปี 40 ปี 50 ปี 60 70 ถ้าชีวิตของคุณมันยังเดินหน้าต่อไป ไม่ว่าปัญหาอะไร คุณก็จะต้องผ่านไปให้ได้ ถ้าคุณมีความเชื่อมั่นมากพอในตัวของคุณเอง การจะเป็นที่สุดของทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำ คุณจำเป็นต้องล้มเพื่อที่จะได้รู้ว่า คุณมีแรงแค่ไหน ที่จะกลับมาลุกขึ้นยืนอีกครั้งหนึ่ง ถ้าคุณล้มลุกคลุกคลาน และคุณตะเกียกตะกายจนคุณกลับมายืนขึ้นได้ คุณจะรู้ว่าหลุมที่ทำให้คนตกหลุมเดิมนั้น จะไม่สามารถทำให้คุณล้มลงได้ในอีกรอบที่สองแน่นอน ถ้าคุณมีความอดทนมากพอ ชีวิตก็จะให้รางวัลที่คุ้มค่าแก่คุณแน่นอน แล้วถึงตอนนั้นความฝันมันก็จะกลายเป็นความจริง ฉะนั้นนะคะ คุณจะต้องล้มเหลวให้มาก เพื่อที่จะได้รู้ว่าความสำเร็จนั้นแท้จริงแล้วมันเป็นยังไง มันคือบททดสอบว่าคุณคู่ควรกับความฝันของคุณหรือเปล่า ขอแค่อย่าหยุดพยายามและก็เดินหน้าต่อไป